กินตี้ลูกเขากินตี้
สบายดีสบายดี เอฟ ซี เบอร์มิดสุขุสุคนเนาะ สวัสดี เอฟ ซี เบอร์มิดสุคนตอนนี้มาอเมริกา กินข้าวแล้วท่านผู้ชมเอ้ยมีต้มปลาแล้วก็ปิ้งปลาน้ำอเมริกาลูกน้องเมื่อกี้นะท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมนำกันเนาะ ปลาในน้องก็ยังลายอยู่ท่านผู้ชม อยู่แบบอ่าอินดี้อินดี้บ้านนอกท่านผู้ชมนี่ก็คือบรรยากาศกินปลา กินต้มปลาแล้วก็ปิ้งปลานะท่านผู้ชมเนี่ย นี่ก็คือแบบนี่ก็แม่มาเม็ด ก็พอเนี่ยอันนี้ป้า
แม่ว่ามีก็บ่ไหวนะจ้ะ
อืม แต่สบายดีไหมแม่
แม่ว่ามีก็สบายดีนี่ติ
สบายดีนี่ติแม่
สบายดีเนี่ย
สบายดีสบายดี
สบายดี
อืม
นี่ก็ป้าป้าของมาเม็ด
สบายดี
นั่นน่ะหันกับป้า
นี่ก็ป้า
นี่นี่อีหยังเนี่ย
กิน นี่ไพ่เนี่ย
น้อง น้องว่ามี
อ่ามันกูคนนี่ก็บ่โจเนาะพี่น้องเพื่อนข้างๆกันนั่นแหละ คือเก่าพี่น้องกินแบบเอ่ออินดี้อินดี้มันนอก
อุ้ยลูกข่อย
แต่ว่าการบรรยากาศก็ทึกก็ดีนะท่านผู้ชมเอ้ยนี่ก็คือต้มปลานะพี่น้องนะ
เฮ็ดให้เบิ่งลูก
นี่คือต้มปลานี่เดี๋ยวปลาคอ
ลูกโตกินได้แมวมันก็ด้วยใส่ตัวใหญ่โดนได้ดู
แก้วน้ำไม่สม
นี่ก็ปลาคอบรรยากาศเอ่อในวงสิประมาณนี้แหละกินแบบเอ่อบ้านนอกบ้านนอกอินดี้นิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ได้
ก็ได้บรรยากาศอยู่
ทำมันเขาใส่
นี่ก็ตรงไห้ตรงหน้านะพี่น้องเอ้ยนี่ดูแบบ บ้านๆ
ป้าก็เอาถึงไปซะแล้ว
ปลากันอยู่ในหนอง ขึ้นหมดต้นเบิดแล้วกินแต่ก็สิลงกินใหม่อีก กินแต่ก็สิลงกินใหม่อีกนะท่านผู้ชมมันบ่พอก็สิลงกินใหม่ปลาแล้วก็ยังหลายอยู่ โอ้ ปลาหลายเดี๋ยวท่านผู้ชมบวน เอ่อบางคืนนี่เพิ่นก็กินหมูกระทะกันที่ว่ามามิดเอ่ออ่าซื้อหมูมาเนาะท่านผู้ชม ซื้อหมูมาสิบเจ็ดโลแล้วก็กุ้งเจ็ดโลนะท่านผู้ชมซื้อมาแต่ประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพมหานครนะท่านผู้ชมแต่ว่าบ่แม่นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่าหนึ่งมา <laughs> บ่แม่นทันนอก เมื่อยแห้งท่านผู้ชมสลบเลยนั่งรถมาก็เมื่อยแห้งหลายเลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งมีแต่น้องๆมันกินแล้วก็มีแต่ลูกแต่หลานมันกิน แล้วก็ป้าแม่บ่มิดแน่ ป้าบ่มิดแน่กินแต่ว่าบ่แม่นบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะว่ามิดนอนว่าเมื่อยแห้งนะท่านผู้ชม ป้าก็ยังว่าหลายอยู่ได้ด่ะอย่างนี้พี่น้องยังบ้วนอยู่ได้ด่ะ ยังบวนอยู่ปลายังหลายปลาคอปลาเข็ง กันอ่าวันนี้ก็ว่าคือปลาช่อนนะท่านผู้ชมปลาช่อนปลาสลิดปลา ปลาหมอหลายอยู่ปลาบ่แม่นปลาเลี้ยงเด้อท่านผู้ชมปลาเอ่อธรรมชาติเนาะ ปลาธรรมชาติ นี่เป็ดมาเม็ด เป็ดมาเม็ดเป็ดแม่ของมาเม็ดเลี้ยงหลายตัวอยู่ โอ้อยู่ในคอกอยู่ในผลท่านผู้ชมเป็ด เลี้ยงกินเวลาเลี้ยงแล้วก็เวลาบ่มีอิหยังก็พอได้ อ่าขายซื้อพริกแห้งแป้งนัวเสร็จแล้วท่านผู้ชมซื้อผงชูรส เอ่อ มานี่แหละออกแบบบ้านนอกบ้านนอกเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ ก็หลายตัวอยู่เด้อเป็ดก็ประมาณเกือบจะร้อยตัวเลยมั้ง ประมาณร้อยตัวเนาะ ไอ้ตรงหน้า ชมไป
จอง
ใส่กันแหน่ทางนี้เนาะ บรรยากาศพี่น้องก็บ่ได้สนหน้าสนหลังแหละ
ต้นหนาต้นดัง
กินไว้ก่อน
งามนางงามเลย
พี่น้อง ป้า
อยู่ให้หน้าคือเก่า
พอ อยู่ห่มใหม่
แป้งกระจากต้นเขาเองอ่ะ
ผมมา
แป้งกับปลูกเองเนี่ย
แตงก็ปลูกเองบ่นี่
ปลูกเอง
ปลูกเอง
แตงก็ปลูกเองท่านผู้ชมถือว่าปลอดสารพิษ
อืม บอกว่า
ปลอดสารพิษบ่ได้ใส่สารหยังเด้อมันมีแต่แต่ ใส่ขี้เป็ดขี้ไก่แหละเนาะผู้ชมเนาะ
ฟังนั่งเด้อ
ว่า ปลอดสารพิษ มีแต่ลูกแต่หลานมีแต่ป่า
อืม
คอ
ลมเย็นเย็นท่านผู้ชมเอ้ย มันนอก
อืมจะอาเรียนบ่ ที่สอนจงเรียนบ่
พันหน่อไม้ส้ม มามา
มาว่าเพชร นี่ก็ว่าเพชรคนข้างบ้านนะพี่น้องเนาะพี่มีแต่พี่น้องมีแต่พี่แต่น้องกันแหละจุ่มนี่
มึงค้ำเขาหา
พ่อบ่กินบ่พอ
ลมเย็นเย็น
มาไปหา
แม่ยังมาสิ ฮะ
พี่ไปโรงเรียน
พี่ไปโรงเรียนนะมีไก่ เอาเพชรของครับ มันอยากไปโรงเรียน แม่ยังมาสิแม่
อยู่โฮมกอไผ่โฮมโฮมไผ่โฮมม่วงโฮมอันนี้เนาะท่านผู้ชมนี่กอไผ่ เบิ่งกินอยู่โฮมไผ่อยู่ในกลางในแบบ กลางป่า
แม่มึงเอาไว้ไม่กินเลยคนละ วะ ขอบ่จะเขาหัวเอาหัวบ่ ไม่ว่าบ่
บรรยากาศในวง ก็สิมีเอ่อ ต้มปลาเนาะท่านผู้ชม ต้มปลาแล้วก็ ปลาย่างปลาปลาช่อน เออ ย่างปลาช่อนแล้วก็เออปลาคอนั่นแหละถ้าถ้าพี่น้อง
คอบานเท่านี้ละ
อ่าเบิ่งเงินนะตัวใหญ่
อืม เนี่ยก็ตำหน่อไม้ส้ม ตำหน่อไม้ส้มเนี่ยก็บักแตงปลูกเองนะท่านผู้ชม
ข้าวเนาะกินปลาเนาะ
ข้าวเดียวเบิด
ขาเดียว
แบบว่าอยากกินเบียร์นะเขาอยากกินเบียร์เขาก็บ่เหียนนะบ่โจก็บ่เหียนให้บ่แววนะเดียวนี่
เอ อ เดี๋ยวพี่น้อง
เออใจเย็นๆใจเย็น
มาอยากซีข้าวเลยน้อยหนึ่ง
ใจเย็นๆก่อนนะวะ
ถ้ากินเบียร์จะบ่ได้กินเขานะ มันเนี่ย
ก่อนมาโจมาโจ มาโจ เสียอาจารย์ลงก่อนมาติดลิขสิทธิ์เพลง อืมติดลิขสิทธิ์ อันนี้เป็ดนะพี่น้องเนาะเป็ดของบะเม็ด ของแม่ของบะเม็ดเลี้ยงหลายๆตัวอยู่ ผลอยู่ในน้องผล ผู้อยู่กลางน้องพี่น้องเห็นอยู่ว่าน้อมันไก่เนี่ยนะนึงปิ๊บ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 พี่น้องเป็ดเป็ดเลี้ยงเลี้ยงในคอกเวลาอ่าบ่มีเอ่อครอบครัวสับสนแบบว่าบ่มีเงินเสียท่านผู้ชมก็พอได้แก้ไขไปนี่แหละมีเป็ดมีไก่จะได้ยังเอาไก่เอาไข่ไปขายนะท่านผู้ชมยามเช้าก็เก็บไข่เก็บไข่ไปขายเนาะพอได้ซื้อพริกแห้งแป้งนัวเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะบ้านนอกก็บ่ค่อยมีการมีงานปิ๊บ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 นี่เป็ดเป็ดของแม่ของบ่าวมิตรหลายตัวอยู่นู้นท่านผู้ชมมันอยู่พุ่นอยู่ในโฮมอ่าในโฮมต้นไม้ก็มีหลายตัวอยู่ประมาณร้อยกว่าตัวนะมีเป็ดมีไก่นำแน่เนาะรวมๆกันประมาณร้อยปลายสองร้อยนี่แหละมื้อวานเนี่ยก็เพิ่นกินกินเอ่อหมูกระทะหมูย่างนั่นแหละท่านผู้ชมแต่ว่ามิตรก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมเนาะว่ามิตรนอกก่อนเมื่อยแห้งนะผู้ชมนอนเมื่อยแห้งหลายเลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะอ่ะเมกะจะขอจบคลิปสำหรับเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรคนอินดี้
ได้เด้อเป็ดเด้อกันนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่เดือนใหม่ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนขอสุขให้สุขภาพแข็งแรงเนาะร่ำรวยเงินทองทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเนาะขอบคุณที่กดติดตามช่องบ่าวมิตรคนอินดี้ทีนี้ก็ยังย่างปลาอยู่พี่น้อง <laughs> ตั้งแต่สุกปลายังแหละปลาสกางว่ามันไม่อื่นปลาสกางนะพี่น้องปลาตามธรรมชาติ
ให้เพิ่นรักตัดเอง เพราะว่ามื้อแลงสิพาเพิ่นเป็นปลา
กินอยู่หิมน้องท่านผู้ชมอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าหิมน้องนี่สิละ
นี่เด้สร้างตัด
อ่ะก็สิขอจบคลิปตามนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรคนอินดี้
ข้อยสร้าง
ขอบคุณครับบ๊ายบายนะแม่แม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายพี่น้องขอบคุณหลายๆ